วัสดีครับวันนี้Tira Mobile นะครับอีกไม่กี่วันนะครับจะถึงเทศกาลปีใหม่เข้าปี 2026 แล้ว วันนี้นะครับทางช่องของเรานะจะมาเปรียบเทียบโทรศัพท์มือถือนะครับระหว่างรุ่น Samsung Galaxy A17 5G ซึ่งเปิดตัวไปประมาณ 3 เดือนนะครับมาเปรียบเทียบกับเจ้า vivo Y31 5G เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ๆนะครับยังไม่ถึงเดือนนะ
อย่างแรกเลยครับมาดูราคาเปิดตัวของทั้ง 2 รุ่น Samsung A17 5G นะครับเปิดตัวอยู่ที่ 7,499 บาท ส่วนในรุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 256 เปิดตัวอยู่ที่ 8,999 บาท ส่วน vivo Y31 นะครับรุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 128 GB เปิดตัวอยู่ที่ 7,999 บาท ส่วนในรุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 256 เปิดตัวอยู่ที่ 8,999 บาท มาดูราคา Shopee ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ A17 5G รุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 128 GB นี่ครับ ส่วนลดอยู่ที่ 6,299 บาทเท่านั้น ส่วนในรุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 256 ราคา Shopee คงเหลือนะครับ 7,199 บาท ส่วน vivo Y31 นะครับ ราคา Shopee ล่าสุดนะ RAM 8 ความจำเครื่อง 128 GB อยู่ที่ 7,199 บาท ส่วนในรุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 256 นะครับ ราคา Shopee ล่าสุดนะอยู่ที่ 8,099 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าทั้งคู่นะครับ ถ้าสั่งผ่าน Shopee นะก็จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆ ให้เราได้เลือกเก็บให้เลือกใช้งาน ซึ่งในรุ่น RAM 8 ความจำเครื่อง 256 GB เท่ากันนะ ทาง Samsung Galaxy A17 5G นะครับ ถูกกว่าประมาณ 900 บาท ก็เก็บราคาไว้ในใจนะครับ ไปดูสเปคอย่างอื่นต่อกันได้เลย
ก่อนที่จะไปดูการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบทั้ง 2 รุ่นนี้นะ สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์หรือว่าตะกร้าใต้คลิปได้เลย รับรองนะครับเป็นเครื่องจริงเครื่องแท้ เครื่องศูนย์เก็บโค้ดส่วนลดได้อีกนะครับ มาครับไปเริ่มดูการเปรียบเทียบกันได้เลย
มาดูรูปร่างขนาดและก็น้ำหนักของทั้งสองรุ่น ทั้งสองรุ่นถือว่าเป็นมือถือที่ขนาดใกล้เคียงกัน ด้านกว้างด้านยาวต่างแค่หลักมิลลิเมตร มาดูจุดสำคัญนะครับก็คือความบาง A17 5G บางอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตร บางกว่า Y31 5G อยู่ที่ 8.39 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่อง A17 5G หนักอยู่ที่ 192 กรัม เบากว่า Y31 5G อยู่ที่ 209 กรัม ถ้าชอบบางๆเบาๆนะครับไป A17 5G ไปเลย มาดูในเรื่องหน้าจอแสดงผล A17 5G ขนาดจอ 6.7 นิ้ว จอใหญ่กว่า Y31 5G นะครับอยู่ที่ 6.68 นิ้ว สำหรับ Samsung Galaxy A17 5G จะได้เป็นจอ Super AMOLED Y31 5G ได้เป็นจอ LCD ธรรมดา จุดนี้นะครับจอของ A17 5G จะดูคมชัด ภาพสีสันต่างๆนะครับจะดูดีกว่าจอ Y31 5G มาดูโครงสร้างหน้าจอข้อเสียของ Samsung เลยนะครับก็จะได้เป็นจอติ่งหยดน้ำ ส่วน vivo Y31 5G ได้กล้องหน้าอยู่ใต้จอทำให้ดูสวยดูหรูหรากว่า ในส่วนความละเอียดหน้าจอ A17 5G Full HD Plus จอจะละเอียดกว่า vivo Y31 อยู่ที่ HD Plus เท่านั้น เรื่องความละเอียดหน้าจอนะครับยกให้ A17 5G ไปเลย มาดูในส่วน refresh rate หน้าจอ A17 5G ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz น้อยกว่า vivo Y31 5G อยู่ที่ 120 Hz refresh rate หน้าจอนะครับยกให้ Y31 5G ไปเลย มาดูในเรื่องความสว่างของหน้าจอ เมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้งนะครับจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน Samsung A17 5G ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 800 nit ก็จะน้อยกว่า vivo Y31 5G ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit ความสว่างหน้าจอนะ vivo สูงกว่า ก็สรุปได้เลยจอ Samsung จะเน้นในเรื่องความคมชัด เนื่องจากเป็นจอ Super AMOLED ประเภทจอดีกว่าอยู่แล้ว ส่วน Y31 5G จะเน้นในเรื่อง refresh rate หน้าจอ และก็ค่าความสว่างของหน้าจอ จอที่ไม่ใช่จอติ่งนะครับดูสวยดูหรูหรากว่า ก็ถือว่ามีดีมีเสียกันคนละอย่างนะครับ เป็นเพื่อนเอาข้อมูลพวกนี้ไปตัดสินใจได้เลย ต่อมาครับมาดูในเรื่องระบบปฏิบัติการและก็ CPU สำหรับทั้ง 2 รุ่นนะครับรันมาพร้อมกับ Android 15 Samsung Galaxy A17 5G ครอบทับด้วย One UI 7.0 ส่วน vivo Y31 นะครับก็จะเป็น Funtouch OS 15 มาดูในส่วนจุดเด่นของ A17 5G นะครับก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ระยะยาวนะ อัปเดตเวอร์ชันได้นานสูงสุดถึง 6 ปี 6 เวอร์ชัน มีพวก Auto Blocker นะครับบล็อกมิจฉาชีพต่างๆ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของมือถือ Samsung เลยนะครับในเรื่องการอัปเดตเวอร์ชันต่างๆ ต่อมานะครับมาเทียบทางด้านชิปเซ็ต A17 5G จะใช้ชิปเป็นตัว Exynos 1330 5G ส่วน vivo Y31 5G นะครับจะใช้เป็นตัว Snapdragon 4 Gen 2 ซึ่งผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะครับที่ test ออกมาได้นะ A17 5G test ออกมาได้ประมาณ 507,000 ถือว่าใกล้เคียงกันกับ Y31 5G test ออกมาได้ประมาณ 506,000 ถ้าดูตามนี้นะครับถือว่าชิปเซ็ตทั้ง 2 รุ่นนะใกล้เคียงกันมาก มาดูในส่วนของหน่วยความจำทั้งคู่นะครับแรมเริ่มต้นอยู่ที่8 GB ความจำเครื่อง 128 GB แล้วก็ตัวรอมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 256 GB ทั้งคู่เลย แต่ว่าราคาเปิดตัวนะครับ A17 5G ราคาจะถูกกว่า ต่อมาครับมาเปรียบเทียบเรื่องกล้องถ่ายรูปสำหรับ Samsung Galaxy A17 5G กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล จะมากกว่า vivo Y31 นะครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ในส่วนงานวิดีโอด้านหน้านะครับความละเอียดเท่ากันเลยสูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ต่อวินาที มาดูในส่วนของกล้องหลัง เลนส์หลักเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แต่ว่า Samsung A17 5G นะครับมี OIS กันสั่น การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเดินถ่ายต่างๆ ภาพจะไม่สั่น ดูแล้วนิ่งขึ้นแน่นอน ส่วนเลนส์ช่วยเลนส์ที่ 2 นะครับ A17 5G ความละเอียดกล้องอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ ultra wide นะครับไว้ถ่ายมุมกว้าง ส่วน vivo Y31 นะครับความละเอียดกล้องช่วยนะอยู่ที่ 0.08 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นเลนส์เล็กๆนะครับช่วยจับวัดระยะต่างๆ และก็ทางด้าน A17 5G นะครับมีเลนส์ช่วยเลนส์ที่ 3 นะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ macro ไว้จับพวกโฟกัสระยะใกล้นะครับ ซึ่ง Y31 5G จะไม่มีเลนส์ที่ 3 ส่วนงานวิดีโอของกล้องหลังนะครับความละเอียดเท่ากันเลยนะ 1080p 30 frame rate ต่อวินาที มาสรุปในเรื่องกล้องถ่ายรูป กล้องหน้า A17 5G นะครับความละเอียดเยอะกว่า กล้องหลังตัวหลักความละเอียดเท่ากัน จุดเด่นของ A17 กล้องจะสด ความคมชัดสีสันต่างๆนะครับสมจริง ส่วนทางด้านกล้อง vivo Y31 5G ส่วนมากจะเน้นถ่ายในเรื่องบุคคลนะครับหล่อสวยกว่าตัวจริง แต่ละรุ่นนะครับต่างก็มีจุดดีจุดเด่นกันคนละอย่าง เอาข้อมูลพวกนี้นะครับไปตัดสินใจเลือกซื้อได้เลย มาดูทางด้านความทนทานนะครับแล้วก็ระบบการกันน้ำกันฝุ่น ในเรื่องการป้องกันการรองรับแรงกระแทกต่างๆทำมือถือตกหล่นถือว่า Y31 5G นะครับทำได้ดีกว่า ดีไซน์ไว้รองรับการตกการกระแทกระดับมาตรฐานทางทหาร ส่วน A17 5G กระจกทำมาจาก Gorilla Glass Victus ซึ่งทนต่อรอยขีดข่วนการตกกระแทก ใช้กับมือถือเรือธงหลายๆรุ่นเช่นเดียวกัน ในส่วนมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น A17 5G รองรับมาตรฐาน IP54 ส่วน Y31 5G รองรับ IP68 69 จุดนี้นะครับ A17 5G กันได้แค่ละอองน้ำละอองฝน ในส่วน vivo Y31 5G จะทนต่อแรงดันฉีดน้ำ ตกน้ำจมน้ำได้ 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาที ทนต่อพวกน้ำอุ่นต่างๆนะครับ และยังสามารถถ่ายรูปใต้น้ำได้ด้วยนะสำหรับ vivo Y31 5G ที่เน้นในเรื่องความทนทานนะครับ ถ้าชอบความทนทานต่างๆ ยกให้ vivo Y31 5G ไปเลย ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบเสียง A17 5G ได้เป็นลำโพงเดี่ยว ส่วน vivo Y31 5G ได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ ปรับ volume เสียงสูงสุดได้ถึง 400%ในเรื่องระบบเสียงนะครับ ชอบฟังเสียงดังๆนะ ต้องไป vivo Y31 5G ไปเลย ส่วนในเรื่องของ AI ในการแก้ไขรูปภาพต่างๆนะครับ vivo Y31 5G จะมี AI ช่วยในการแก้ไขรูปภาพค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่า A17 5G ซึ่งจะเน้นพวก AI พวก Gemini Live พวก Auto Blocker ต่างๆนะครับ หรือว่าจำพวก AI นะครับวงสิ่งของต่างๆ เพื่อที่จะค้นหาข้อมูล AI ทั้ง 2 รุ่นนะครับมีไว้ใช้งานนะ เน้นไปคนละแบบนะครับ ชอบแต่งรูปไป vivo เก่งในเรื่อง Gemini Live นะครับ Auto Blocker ต่างๆ ต้องไป A17 ไปเลย มาดูทางด้านแบตเตอรี่และก็ระบบชาร์จ Samsung Galaxy A17 5G แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ความจุจะน้อยกว่า Y31 5G นะครับอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์เลย ส่วนในเรื่องระบบชาร์จ A17 5G ชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์ ส่วน Y31 5G ชาร์จเร็วอยู่ที่ 44 วัตต์ ก็ถือว่า Y31 5G ชาร์จได้เร็วกว่า ชอบความจุแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วกว่าไปทาง vivo Y31 5G ไปเลย ก็มาสรุปผลกันเลยนะครับ เริ่มจาก A17 5G จุดเด่นนะครับ หน้าจอคมชัดสวยงามกว่า กล้องหน้าชัดกว่า กล้องหลัง 3 ตัวครบเครื่องมากกว่า อัปเดตระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับได้นานกว่า มาดูจุดเด่นของ vivo Y31 5G กันบ้าง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับใช้งานจุใจมากกว่า 6,500 มิลลิแอมป์พร้อมทั้งชาร์จเร็วกว่าอยู่ที่ 44 วัตต์ มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ดีกว่านะครับ IP68 69 refresh rate หน้าจอดีกว่านะครับ 120 Hz ความสว่างหน้าจอที่สูงกว่า ตัวเครื่องนะครับผ่านการทดสอบความทนทานที่ระดับมาตรฐานที่สูงกว่า หลังจากดูจบแล้วนะครับ หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเทียบกับราคา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ